ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีลงพื้นที่เยี่ยมเสริมสร้างกำลังใจในการขับเคลื่อนตำบลคุณธรรมและนักเรียนจิตอาสาพัฒนาตำบลเพนียดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี วันที่ 18 กันยายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลเพนียดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเสริมสร้างกำลังใจการขับเคลื่อนตำบลคุณธรรมและนักเรียนจิตอาสาพัฒนาตำบลเพนียดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดทหารตำรวจหัวหน้าส่วนระดับอำเภอผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกท้องถิ่นผู้นำท้องที่ผู้แทนหน่วยงานราชการคณะครูนักเรียนและประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับโดยตำบลเพนียดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีได้ถูกผลักดันให้เป็นตำบลคุณธรรมมาตั้งแต่ปี 2559 โดยได้รับความเมตตาจากศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีที่ได้ลงพื้นที่และให้แนวทางในการพัฒนาการขับเคลื่อนตำบลคุณธรรมตำบลเพนียดโดยมุ่งเน้นการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองและเสริมสร้างความสามัคคีในชุมชนโดยมีผู้นำชุมชนและองค์การบริหารส่วนตำบลร่วมมือกันเพื่อขับเคลื่อนโครงการอย่างต่อเนื่ององค์กรและหน่วยงานต่างๆก็เข้ามามีส่วนร่วมและสนับสนุนกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอโดยในปี 2566 มีโครงการที่มุ่งเน้นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กและเยาวชนโดยเฉพาะซึ่งเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนมีความตระหนักในการทำงานเพื่อส่วนรวมมีความเป็นผู้นำที่ดีมีวินัยและเสียสละรวมถึงให้ความรู้เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งนับตั้งแต่วันที่ 29 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีได้บันทึกในสมุดตรวจราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลเพนียดมีใจความว่าโครงการอบต.คุณธรรมเริ่มวันนี้หวังว่าอบต.เพนียดจะเป็นอบต.คุณธรรมแห่งแรกของไทยโดยนับตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ประมาณ 9 ปีกว่าองค์การบริหารส่วนตำบลเพนียดได้ริเริ่มและมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้ชื่อตำบลคุณธรรมโดยการผสมผสานกับหน่วยงานราชการเอกชนองค์กรต่างๆในพื้นที่เพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีตามบทบาทหน้าที่ในการขับเคลื่อนภารกิจและได้ร่วมกันก่อตั้งนักเรียนจิตอาสาพัฒนาตำบลเพนียดร่วมกับโรงเรียนในพื้นที่เพื่อสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อตนเองชุมชนประเทศชาติดังคำกล่าวเด็กทำนำผู้ใหญ่ทำตามมีจุดมุ่งหมายเพื่อการพัฒนาด้านต่างๆในพื้นที่การร่วมมือร่วมใจแก้ไขปัญหาประโยชน์และความผาสุกของประชาชนจนถึงปัจจุบันจากนั้นองคมนตรีประธานในพิธีได้กล่าวให้โอวาทพร้อมบรรยายการเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานการขับเคลื่อนตำบลคุณธรรมและนักเรียนจิตอาสาพัฒนาตำบลเพนียดเสริมพลังใจอันจะส่งผลให้ผู้ปฏิบัติงานเกิดขวัญกำลังใจรู้สึกภาคภูมิใจและเห็นคุณค่าในตนเองต่อการทำงานตลอดจนเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อันจะนำไปสู่การพัฒนาที่มีส่วนร่วมอย่างยั่งยืนและปฏิบัติงานอย่างมีความสุขขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีรายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการสวัสดีครับ